สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามชม ทางเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ของ TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมเข้ามายังบริเวณ การก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับห้าเดือนหกเดือนมาแล้วนะครับหลังจากเซ็นสัญญามานะครับ มาวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมา ดู การนำดินที่ไม่ต้องต้องการใช้แล้วนะครับออกมา วางไว้บริเวณข้างนอกนะครับมี จำนวนรถ สิบล้อ จำนวนมหาศาลนะครับ หลายคันนะครับเป็นร้อยคันนะครับวันนี้นะครับ ต้องใช้เจ้า รถไถดัน แล้วก็เจ้าซานี่สองหนึ่งห้าเจ้าโคเบนะครับเจ้าโคเบนะครับแล้วก็เจ้า จี ดี หกห้าห้า นะครับมา ช่วย ปรับบริเวณตรงนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่บรรดารถสิบล้อนะครับ นะครับ ทำงานกันสนุกสนานนะครับดูเลยนะครับชมได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่บริเวณกว้างใหญ่ไพศาลนะครับบริเวณเนื้อที่ที่ก่อสร้างนะครับสองกว่า สองพัน ไร่นะครับ ทาง TIANCHAI สองห้าสองหกจะนำคลิป มาให้ท่านส่งให้ท่านได้ชมทาง YouTube ทางเพจนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับคลิปนี้เรามาชมการ นำดินที่ไม่ ต้องการได้ใช้นะครับนำมาทิ้งนะบริเวณจุดนี้นะครับนี่เจ้า จี ดี หกห้าห้า นี่มาปรับเกียร์บริเวณทางวิ่งให้รถสิบล้อได้วิ่งอย่างสะดวกนะครับเพื่อเป็นการ save ช่วงล่างของรถสิบล้อนะครับ นี่นะครับ กฎกติกาเดิมครับ ธงตาหมากรุกไม่ใช่สนามแข่งรถนะครับ เป็นบริเวณ การก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ต่อไปเครื่องบินต่างชาติมาลงไม่ต้องไปที่ดอนเมืองแล้วนะครับคนภาคอีสานของเราก็จะมาลงที่นี่นะครับทำให้การเดินทางกระชั้นชิดเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นการพัฒนาเมืองบุรีรัมย์นะครับ เป็นมากำรถสิบล้อนะครับ งานยักษ์ครับ รถขุดมีจำนวนมากนะครับแล้วแต่ ความสามารถของสิบล้อนะครับที่จะทำเที่ยวได้นะครับ ใครฉลาด ใครเก่ง ไหวพริบดีก็มีโอกาสได้เที่ยวเยอะนะครับ กฎเดิมกติกาเดิมครับธงตาหมากรุกไม่ใช่สนามแข่งแต่เป็นบริเวณ สนามที่ทิ้งดินของท่าอากาศยานเมืองบุรีรัมย์นะครับ นะครับเจ้า จี ดี หกห้าห้านะครับอำนวยความสะดวกโดย บอยนะครับอาจารย์บอยอำนวยความสะดวกให้รถสิบล้อนะครับเพื่อ save ช่วงล่างของรถสิบล้อนะครับวิ่งแบบไม่มี กระเทือนนะครับ นะครับ มาสนามนี้ได้ชมทั้งรถบดรถเกรด รถแมคโครรถสิบล้อรถไถนะครับมีทุกรสชาตินะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับท่านผู้ชมที่กดเข้าไปชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ ผู้ทำคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ มามาชมหลายหลากมากลีลากันครับไม่ว่าจะลีลาคนขับไม่ว่าจะเป็นลีลาการ เทความเฉลียวฉลาดนะครับมีครบนะครับ ชมกันนะครับ ตึกอาคารที่มองเห็นนะครับเป็นอาคารฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ สเปรย์น้ำนะครับ ป้องกันฝุ่นนะครับ มาแล้วครับปรับเกรดเรียบเหมือนกันนะครับ รถสิบล้อได้วิ่งสบายเลยนะครับ คันนี้อาจารย์บอยครับขับ ช่วงสายอำนวยความสะดวกให้รถสิบล้อได้วิ่งสะดวกนะครับช่วงเช้าก็อำนวยความสะดวกให้รถสิบล้อได้ทำงาน นะครับนี่คืองานหลักของอาจารย์บอยนะครับ บริหารจัดการเกือบทุกหน้าที่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่กับเรา TIANCHAI สองห้าสองหกคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ